ถ้าอู้ถึง Soft Power ของตำบลเวียง ต้องบอกเลยว่าเฮามีของดีมากมาย ทั้งอาหารก๋านกิ๋น แฟชั่น แหล่งท่องเที่ยว และหนึ่งใน Soft Power ตี้ อบต. เวียงจะมานำเสนอในวันนี้ ก็คือโดนัทล้านนา หรือว่าขนมวงเจ้า
สวัสดีเจ้า นางสาววราพร พงษ์สุวรรณนะเจ้า นายกทอยเจ้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง วันนี้นะเจ้า ก็อยากจะเจิญจวนมาฮู้จักขนมวงนะเจ้า โดนัทเมือง หรือว่าโดนัทข้าวนึ่งนะเจ้า ก็เป๋นขนมท้องถิ่นนะเจ้า ตี้อยู่คู่ตังตำบลเวียง อำเภอฝางมานานแล้วนะเจ้า ก็ถือได้ว่าเป๋นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้า แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ก็ได้รับคัดเลือกนะเจ้า เป๋นเมนูอาหารถิ่นประจ๋ำจังหวัดเจียงใหม่ ในโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารท้องถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมนะเจ้า และทางอัตลักษณ์ความเป็นไทย ภายใต้ชื่อว่ารสชาติที่หายไปนะเจ้า หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู จะใช้วัตถุดิบตี้หาได้ง่ายๆ ในท้องที่นะเจ้า จะมีกล้วยนะเจ้า แล้วก็จะมีเป๋นแป้งข้าวนึ่งนะเจ้า ผสมคลุกเคล้ากั๋น ในส่วนของรายละเอียดนั้น ก็เดี๋ยวจะได้ไปดูในส่วนของสูตรวิธีการทำของกลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลเวียงนะเจ้า ซึ่งอันนี้แล้วเนี่ย เฮาก็จะพยายามตี้จะผลักดันนะเจ้า ขนมวงหื้อเป๋นขนมตี้สู่เศรษฐกิจชุมชนนะเจ้า ต่อไป ก็อย่างตี้ต๋อนนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นในส่วนของเรื่อง Soft Power นะเจ้า ก็จะพยายามในเอาส่วนนี้มาผลักดันนะเจ้า หื้อคนมาสนใจ๋ชอบขนมวงกั๋นนักๆ ยิ่งขึ้นเจ้า
แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวก่ำ น้ำอ้อยเจ้า
งาขาว น้ำเปล่า น้ำมันพืชเจ้า
ขนมวงแม่บ้านตำบลเวียง อำเภอฝางเจ้า